สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว สมสมัยออนทัวร์นะครับ วันนี้เราจะพามาชิม
เจอป้าย วัดจระเข้น้อย
อ่า เป็นปลา
ก็เลี้ยวเข้าไป
ซาซิมิ ไทยนะครับ หรือปลาดิบไทยนะครับ ชื่อร้านหมึกหอมเกยตื้นนะครับ ปกติร้านนี้มันจะมีเอ่อสองสาขานะครับ จะมีที่พัทยาแล้วก็มีสาขานี้เป็นสาขาที่สองเป็นสาขาฉะเชิงเทรานะครับ แว่วๆมาว่าตอนหลังนี่มีสาขาที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายทำตั้งแต่โควิดรอบที่สองนะครับ ก็เลยร้านยังเปิดให้นั่งทานได้ตามปกตินะครับ
อืมแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เจอ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ป้ายโรงเรียนบ้านแขวงกัน
ก็เส้นทางเราไม่บอกมากนะครับ เน้นเอาว่าเปิดตามจี
เราก็อยู่ ใกล้ๆโรงเรียนบ้านแขวงกัน
พี เอส Google ได้เลยนะครับ
จากตรงนี้ก็นับเลยอีกสองกิโล วิ่งมาเรื่อยๆจนเจอ ข้ามทางรถไฟนะครับ สถานีคลองแขวงกันนะครับพอเจอโรงเรียนนะครับ ก็จะเจอ
มันตรงนะ
ร้านก็นี่ไงร้านอยู่เนี่ย
เออ
จอดตรงไหนนะเนี่ย ในคลิปมันให้ตรงเข้าไปเลย
อืม
นี่นะครับหมึกหอมเกยตื้นสาขาฉะเชิงเทรานะครับ ถึงแล้ว
อืมมันอยู่อย่างนี้ด้วยนะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะ
เออ
คนเยอะ
อยู่แบบนี้นี่นะ
โอ้มีคนแล้วซะด้วยต้องจองนะครับไม่ใช่ดุมโอ้
โอ้โห
ดูรถที่เข้ามาทานนะครับ สีคาร์ด
โอ้โหนี่จอดไหนวะเนี่ย
นี่ข้างนี้ก็ได้
ข้างนี้เลยเหรอเออนี่นะ
เอาละถึงแล้ว
โอเค
เอาละก็ที่จอดมีพอประมาณหนึ่งครับถึงแล้วถึงแล้ว ที่นั่งก็เป็นแบบซุ้มแคร่บ้านๆเลยนะครับ มาดูกันว่าจะกินยังไงสั่งยังไง
ที่อ๋อที่เราจอง
ไม่เคยกินเลยแนะนำหน่อยสิ
ไม่วางขัดดูหน่อย
มาเอง
เมนูครัวร้อน
ตอนนี้จะมีหอยมะระหอยจอบพี่แล้วก็จะมีกุ้งกระดานพี่แล้วก็เป็นกุ้งกุ้งเผือก
กินไม่ได้พอดีเขาแพ้กุ้งกั้งแต่พวกปลาเคยกินได้
อ๋อเราไม่ได้เรา
เมนูปลาพี่
อดกินกุ้งเหรอ
ไอ้ขายนะ
ไม่มีเมนูปลา
อ่าก็แบบ
น้ำนี้ปลา
เป็นเป็น
อืม โหยดูปลาดิ
ปลาจะมีสีขนาดพี่นี้เฉพาะปลาตัวนะจะมีห้าสิบบาทร้อยร้อยห้าสิบแล้วก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบ
ครับ
แล้วถ้าจัดเป็นเซ็ตรวมก็จะเป็นราคาที่จากตัวเนี้ยพี่
เออเออ
ใช่ครับ
เอาเอาเป็นแบบรวมให้ผมหน่อย
เอาปลาไซส์ไหนพี่ผมจะได้บอกราคาถูก
เอาไซส์ไหนเองจะกินได้เยอะปะล่ะ
เออเออ ข้าไม่เยอะอ่ะข้าจะกินของของ
นี่เขาไม่ค่อยกินของดิบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เออ
งั้นเป็นเซตเล็กไหมพี่สามร้อยห้าสิบ
เออเออเออ
เออเอออย่าง
อ่ะ
เออดูให้
นั้นก็ได้
โอเค
ผมหน่อย
ได้ครับผม
ได้
แต่เราเอาวันเนี้ยอยากได้
แล้วก็พี่ปลาหมึกอันนี้คือมันเป็นลวกอ่ะที่เห็นใน
หมึกมะนาวเอาอะไรนะเป็นลวกจิ้มครับ
เออเอาเอาเอาเนี้ยอันนี้ด้วย
เออ
หมึกลวกจิ้มหนึ่ง
หาจบไหม
โต๊ะอะไร
ห้า
โต๊ะห้าแม่ ไปจับลามไปพี่
เออดีเลยครับ
ลามไปพี่ด้วย ลองดีนะใส่พี่นะ
โอ้
ได้เลยครับไม่เป็นไรเห็นยัง
ย เห็น
เออนี่ไง
เฮ้ย ทำไมเขาเรียกฉลามตายอ่ะตัวมันเล็ก
อุ้ย มันอยู่ในทายมั้ง
หนังมันทักษะอะไร
อ๋อหนังมันสากอะครับ
จับได้ไหมพี่
อ๋อ
อุ้ยจริงเหรอมันไม่งับเหรอ
ไม่เอา
ไม่แน่ใจพี่
เอองั้นไม่เป็นไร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 
เราไม่แน่ใจนะ <laughs> ไม่แน่ใจงั้นไม่เป็นไร
อยากเห็นหอยจอบอ่ะอยากเห็นหอยจอบ
งั้นเดี๋ยวเลือกไปเป็น เนี่ยพี่เขาบอก
ไฟฟ้าหอยจอบอย่างนี้อุ้ยตัวใหญ่นี้เลยเหรอ
ใช่พี่เนี่ย
อ๋อ
โอ
ตัวใหญ่
้
เจ็ดสิบเหมือนกันพี่
โอ้
โอเคโอ
เนี่ย
โห
เคเมื่อกี้สั่งไปแล้วตัวหนึ่งลองดู
ใหญ่เล็ก เดี๋ยวเลือกแค่หมึกนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า แล้วมันจะพ่นหมึกไหมอ่ะ
แต่เนี่ยมันน้ำมันดำมันพ่นอยู่ใช่ป่ะ
มันมีหมึกมัน
ไฮไลท์ของทางร้านนะครับ ก็จะเป็น
นั่นเหรอ
ปลาหมึกหอมนะครับ จับสดๆเลย
เอาเอาเอาตัวเล็กสุดอะเพราะผู้ชายผมไม่ค่อยกิน
ก็แล้วก็พอเขาจับมานะครับก็จะมาวางบนกระดาษที่เห็นนะครับ
วันนี้มาค่อนข้าง
เพื่อเทียบไซส์เทียบราคานะครับ
ออกมาตัวใหญ่เลยเหรอ
ชอบไซส์ไหนก็ จ่ายตามขนาดเลยนะครับผม
กินคนเดียวครับโทษที
มีคนเดียวกินเยอะขนาดนี้เลย
อ่าอ่าลองดู ฟ้าไปดูเขาหั่นปลาก่อนก็ได้
เหรอ
ได้เนาะ
ปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืดมันกินซาซิมิได้ด้วยเหรอ
นี่คือปลา
อันนี้เป็นปลาทะเลครับพี่
ปลาทะเลดินี่ปลาอินทรีไหมเหรอ
อ๋อ
อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ครับ
น้ำดอกไม้เหรออ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ ฮะโอ้ยโอ้ยแม่แม่เฮ้ยเอา
พี่ถ่ายวิดีโอไหมครับ
สี่ร้อยครับ
ขอถ่ายหน่อยค่ะ
โต๊ะห้า
อุ้ย
ถ่ายเลย
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
อืม
เมื่อกี้ทำไมมันยังตัวดำตอนนี้มันใสแล้วอ่ะ
อืม
เออ
เออใช่มันใส่นะ
เออ อ๋อเหรอครับพี่
มันอะไรนะมันจะดำ
หมึกมัน
อ๋อตัวหมึกมันใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนวิธีทำนะครับ หมึกสาย ไอ้ยหมึกหอม
หอม เออหมึกหอมก็ หมึกหอมหมึกหอมแก้ไปเลย
มันคือพันธุ์มันใช่ไหม
เออมันหมึกหอมอะ
อ๋อ
ลองดูไม่เคยกินนะ
อ๋อ
หืม กินได้ด้วยเหรอคะ อ้วนเขาบอกลูกตามันกินได้ด้วย
ลองดูอะ
แต่เองก็กินไปเถอะ
ไม่ลองไม่รู้ โอเคนี่ก็คือขั้นตอน อ่าการทำหมึกนะครับ เดี๋ยวไปดูปลากันต่อ
อืม
อ๋อมันจะเหลืออยู่แค่นี้เหรอเวลาเอาออก
นะครับชิ้นเอ็นมันเนี่ย
อ๋อ ก็มันจะเหลือแต่เป็นเอ็นมันนะครับ อ๋อ อืมคล้ายๆหอยเชลล์เนาะ
ครับ
โทษนะพี่นี่คือปลาอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นกะหรี่ซีครับ
อ๋อครับ
โอ้ เฮ้ยปลาชุบนี้ไม่เหรอ
จ้าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะนะครับอากาศร้านก็เป็นแบบบ้านๆนะครับ ด้านนู้นจะเป็น บึงบัวนะครับ แล้วก็ <coughs> จะมีเป็น เก้าอี้เตี้ยนะครับ เสร็จอย่างเงี้ย อ่ะมาดูปลาหมึก อ่ะ ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขามาทานนะครับ
น้ำจิ้มไม่พอเรียกได้นะคะ
ได้ครับพี่เพิ่มได้ตลอดเนาะ
ได้ค่ะ
ก็ แล้วตอนนี้เราก็ จะลองดู ว่าปลาหมึก หมึกหอมนะครับ จะกินยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมไปที่ปลาหมึกอ่ะ
อ่ะลอง
เริ่ม
อ่ะโอเคตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์ ส่วนตัวอันนี้ หักคะแนนความสะอาดหน่อยนะ <laughs> แต่โอเคเข้าใจว่าบ้านบ้านๆนะเนาะ ช้อนเปื้อนไปนะ อ่ะ จะลองกินแบบ ที่เขาอ้าวขอบคุณมากครับ อ่ะพอดีขอน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเพิ่มนะครับ ขอชิมซีฟู้ดเปล่าๆครับ อืม ทำถึงใช้ได้ ก็ จะลองเอาวาซาบิ ใส่ลงในซีฟู้ดนะครับเป็นซีฟู้ดประยุกต์นะ ส่วนวาซาบิอีกหน่อยหนึ่งก็ใส่ไปในโชยุนะครับ จะได้ลองหลายๆแบบ
เช็ดปะ
เช็ดอะไร
เช็ดจานเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะลองดู หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้สี่ร้อยบาทนะ จะลองเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิก่อนนะครับ
อืม เห็นแล้วน้ำลายต่อเลยเนี่ย
อืม มันนุ่มๆหนึบๆนะ
อืม
ไม่บอกก็ไม่รู้ว่ามันสด หมายถึงว่าถ้าคนแบบกลัวการทานสดๆไม่ต้องกลัวครับกินได้เลยหอม อืม อร่อย อันนี้มาลอง น้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านบ้าง อืม ก็เหมือน น้ำจิ้มบ้านๆนะ อร่อยถือว่าผ่านเลย แต่ว่าส่วนตัวชอบ ใส่วาซาบิลงไปด้วยล่ะ อร่อย อืม อ่า เดี๋ยวมาลองดูโชยุ อืม ให้มันโชยุใส่วาซาบินะครับ อืมอร่อย โชยุอร่อย อืมนี่ให้ได้ ตัวปลาหมึกมันนุ่มนะครับ แล้วก็มีความกรอบ สู้ลิ้นนะครับ นี่ไฮไลท์ของปลาหมึกเขาบอกว่า ต้องกินอันนี้
ว้าย
ดูกระตามัน จิ้มไหนดีอ่ะ
ทำไมว่า
อย่างเงี้ย
โอ
อันนี้ต้องลองด้วยนะคนละอัน
้ ไม่เอา
ไม่เคยเลยอ่ะ
อืม
มันมีก้อนอะไรไม่รู้แข็งๆใสๆด้วย ก็ไม่ไม่รู้รสชาตินะแต่ว่า มันเหมือน
เหมือนไข่ปลาแซลมอนอะ ใช่ปะเขาเรียกไข่ปลาแซลมอนปะวะ
หืม
นี่เหมือนไข่ปลา
เหรอ
คล้ายๆ อ้าวทีนี้มาลองดู หอยจอบ ตัวหอยจอบมันจะเป็นตัวแบบนี้ ตัวเบลอเลยแต่พอเอาเนื้อเอาอะไรออกมาแม่งเหลือแค่นี้ แต่เขาว่าอร่อยนะต้องลองดูเดี๋ยวลองดู อืม อร่อยกว่า อะไรนะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์อีกเนี่ย อืม หวานหวานมากเลย หวานกว่าปลาหมึกอีกด้วยซ้ำเนี่ย อืมอร่อย อ่ะ ส่วนที่เราสั่งอันสุดท้ายเป็นอันนี้เป็นแบบสุกนะครับ นี่แฟนไม่ค่อยทานดิบนะครับ
<chuckles>
ลองดูเดี๋ยวมันจะมีเป็นชุด ปลาดิบ
อ๋อยังไม่หมดนี่ลืม
ไทยมีในชุดปลาดิบไทยกำลังแล่อยู่ อืมก็เป็นเหมือน ทั่วไปนะครับ หมึกลวก
โอเค จบ
ก็ไม่น่าเชื่อนะครับบรรยากาศแบบบ้านๆเข้ามา ถือว่าลึกค่อนข้างลึกเลยล่ะ ก็มีร้านแบบนี้อยู่แล้วก็ที่สำคัญต้องจองนะครับ ไม่จองไม่ได้กินนะครับ อืม จอยหอยหอยจอบอะครับ ใครมาทานเนี่ยทานหอยจอบนะอร่อยมากเลย อืม
ขอดูบรรยากาศเลยนะ
เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อ
อันนี้เป็นปลาน้ำดอกไม้นะครับ
ทานนอกไม้
อินทรีแล้วก็กะลีซี อันนี้เป็นหนังปลาอินทรี
กะ
burn
อ๋อ
อ๋อ
น้ำดอกไม้
ครับผม
อินทรี
ครับผม
อินทรีคือเป็ดปลาอินทรีเค็มเนี่ยแหละที่เขาขายกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ แต่นี่เป็นปลาอินทรีสดพี่
ก็คือเราเอาสดมาทานได้เลยใช่ไหมพี่แล้วอันนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ กะลีซีครับ
กะลีซีมันต่างกับน้ำดอกไม้ไงพี่
อ่า อันเนี้ยเนื้อจะให้จะให้รสชาติความหวานมากกว่าครับ ส่วนอินทรีเนี่ยจะใกล้เคียงกับแซลมอน
โอ้ โอ้เหรอพี่
อืม
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นน้ำดอกไม้เนี่ย
แซลมอนเมืองไทย
จะกินแล้วมันเหมือนจะมี
ครับ
texture แบบกรึบๆพี่
อ๋อหนึบหนึบหน่อย
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นหนัง
หนัง
หนังปลาเบิร์น
หนังอินทรี burn ครับ
ดูทำสวยเชียว
อ๋ออุ้ยพี่ไอเดียดีนี่สามร้อยห้าสิบเนี่ย
ครับ
ก็ไม่แพงนะ
ถูกครับ ถูกมากถูกมาก
น้ำจิ้มไม่พอเรียกได้ตลอดนะครับ
พี่ผมถามนิดนึง
ได้
ครับ
ทำไมหนวดปลาหมึกมันดึบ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 เวลากิน
อ่า เซลล์ที่มันดูดอะพี่ มันสามารถอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มันยังดูดเราอยู่อ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ แต่เพียงแต่ว่าสีของมันเนี่ยจะซีดลงไปแต่ความดูดของมันเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอเค อ่าครับผม อ๋อมันก็ยังดูดเกาะหนังเราอ๋อโอเคเก็ตแล้วพี่ขอบคุณมาก
ยังดูดอยู่ครับพี่ ครับผมครับขาดเหลืออะไรเรียกได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็จะเป็น ตัวหลักของร้านนะ ให้ดูขนาดสามร้อยห้าสิบบาท
อือหือ
นี่ หัวยังอยู่เลย อ่ะลองดู เดี๋ยวจะว่าอันนี้นะครับ พี่เขาบอกว่ารสสัมผัสมันจะหนึบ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 เด้งเด้งกรุบกรุบ อืม อร่อยนุ่ม มีรสหวานหวาน ติดปลายลิ้นหน่อย อืม อันเนี้ยเขาเรียกว่าแซลมอนเมืองไทย เป็นปลาอินทรีสด ก็เป็นปลาอินทรีเดียวกับที่เขาไปทำปลาอินทรีเค็มนะครับ แต่อันนี้กินสด
อืม นุ่ม หวาน อืม มันคล้ายๆปลาทูน่ามากกว่า ถ้าถามส่วนตัวนะ แต่นุ่มมากละลายติดลิ้นเลย
อืม
แล้วก็มีความหวานในตัว ส่วนนี้ อันสุดท้าย ลองดู คล้ายๆปลาอินทรี แต่ว่ามันหวานกว่า
อืม
อือหือ texture มันโอเคเลย จานนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นซาซิมิเมืองไทยนะครับ เขาจะชั่งตามน้ำหนักนะครับ แล้วก็เราก็เลือกเขาได้ว่าเรามีงบเท่าไหร่อยากทานประมาณไหนนะครับ อ่ะ นี่เมื่อกี้ยังไม่ได้ลอง burn ไฟนะครับ เป็นหนังปลาอินทรี burn ไฟนะครับ หนังปลาอินทรี burn ไฟ อืม หอม รสสัมผัสแรกก็คือ กินปลาหมึกย่างเลย
<chuckles>
อืม อร่อย หวานนุ่ม มีขมๆปลายลิ้นจาก จากการ burn ไฟนะ อืม อร่อย อ่ะโตโร่
กำลังจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
ทาน
กินไปกินมาเยอะเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ กับร้านอาหารที่ว่า อยู่ในซอกในหลืบนะครับ แต่คนเยอะมาก นี่คนก็ซาไปแล้วว่าช่วงนี้โควิดนะครับ จังหวะวันนี้มาทำงานแถวนี้ก็เลยแวะมากิน อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยเลย หัวปลากินได้ก็จะกินนะเนี่ย อุ้ยมีลิ้นปลาด้วย
ลิ้น
ว้าว หมดเกลี้ยงครับ
เอ
เดี๋ยวเราพักมาดูกันว่า
๊
เช็คบิลมาเท่าไหร่ พันถ้วนพอดีเลย โอนตั้งแต่แรกแล้วแต่ขอบิลหน่อย ไม่ออกไม่ได้เจอเลยแต่ถ่ายเลยนี่ นี่ครับ พันหนึ่งพอดีเลย เต็มโต๊ะ กินแบบจุกๆเลย โอเค
เค
โอนได้นะครับที่นี่ อะไรนะ
เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราค่ะ
ก็โอเคครับอิ่มจุกๆเลย เอ่อ พันหนึ่งก็สามารถกินซาซิมิเมืองไทยได้นะครับ แถมยังได้กินปลาหมึกสดๆ ไม่ต้องไปถึงพัทยานะครับ เพราะว่า พัทยาเนี่ยไกลจากกรุงเทพกว่าจะถึง อันนี้เราขับรถจากกรุงเทพมาก็ประมาณ สี่สิบห้านาที ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็ได้กินสดๆเหมือนตกมาจากเรือไดหมึกเลยนะครับ ก็ถือว่าอร่อยครับ เอาลากันไปครับ เดี๋ยวทริปหน้าไปเที่ยวไหนกันต่อ เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ
อิ่มแล้ว
อันนี้ เป็นแถมใช่ไหม อิ่มมาก ใครว่ากินปลาอย่างเดียวไม่กินข้าวจะ ไม่อิ่มอิ่มนะครับ พันหนึ่งนี่ต้องคานขึ้นรถเลย แฮ่ดา เจอกัน